สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับผมกับช่อง Kak_Gaming เช่นเคย วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Untitled Buckshot กันนะครับ ซึ่งตัวเกมจะคล้ายๆกับ Buckshot Roulette กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการคลิกที่ Single Player กันเลย เริ่มเล่นกันเลยครับผม ตัวเกมก็คล้ายๆกับ Buckshot Roulette แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ได้โปรดใส่เราใส่ชื่อของคุณไปด้วยนะครับผม โดยผมจะเอาชื่อว่าเจนนี่แล้วกัน เพราะว่าหนึ่งคือชื่อนี้คือมันเป็นชื่อตัวอวตารเวอร์เวอร์ชันผู้หญิงของผมเนาะ มันจะเป็นอวตารผู้หญิงของผม ถามว่ามีอวตารผู้ชายไหมคำตอบคือก็มี แต่ว่าผมจะเรียกชื่อตามชื่อเล่นผมมากกว่าเนาะ ซึ่งในชื่อเล่นของผมก็อยู่ทางด้าน about นะครับผม หรือว่าเกี่ยวกับนะครับ มาเริ่มเกมมา นี่ไงกูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้ว อย่าให้กูเปิดก่อน ฮะ เปิดมาได้ลูกแดงเลยสมน้ำหน้า ก็สะใจอะ วายยิงยังไงกับมันวะ วาย วาย คราวนี้ไปยิงที่ระบบ โอเคไม่เป็นไร น่าจะเป็นลูกปลอมหมดเลย คราวนี้เป็นสองนัด สองนัดจริงสามนัดปลอมนะผม โอกาส โอกาสตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสรอด หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือจำนวนกระสุนจะสามารถบอกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะ โอเค คือมองจากลักษณะกระสุน ยิงไปก่อน โอเค ไม่ อืม คราวนี้แหละ มึงตาย วู้ฮู้ กูบอกมึงแล้ว โอ้โห เจนนี่ชนะครับผม โอ้โห ได้ยังไงก็ไม่รู้ กูก็งงเหมือนกัน ไอ้เหี้ย คราวนี้นะครับ เป็นเกมที่สอง ผมผมได้มีดกับ กับเบียร์อะ ครั้งนี้ไฟฟ้าจะมีสี่ช็อต ครั้งนี้กระสุนสองนัด นัดจริงนัดปลอมอย่างละอัน ก็คือโอกาสร้อยห้าสิบ กูบอกเลยครับ อืม กูมึงก่อนนี่แหละ ไม่ไงกูบอกมึงละ อย่างพี่ต้องเล่นอย่างนี้ครับผม โง่มากครับ คิดว่าคิดว่าเอามีดจะมาเพิ่ม damage สองเท่าเหรอครับ หารู้ไหมว่าลูกนั้นเป็นลูกปลอมหมดเลย กูบอกแล้ว ฮะ เตรียมแพ้ชุดใหญ่ได้เลยครับเนี่ย โอเคครับ ผมได้เป็นเบียร์อีกกระป๋องกับแว่นขยาย ตอนนี้เลือดของมันเหลืออีกสาม คราวนี้ คราวนี้ก็สี่นัด อย่างละโอกาสห้าสิบเท่ากัน คราวนี้เป็นสี่นัด แต่โอกาสนี่คือน่าจะรุนแรงขึ้นอ่ะ แต่เพื่อความชัวร์เราใช้กระจกกันเลย ลูกแดงเซตโกครับ มาเพิ่มความรุนแรงไปเลย บอกเลยปลิดชีพครับ ตาย โอ้โห จุกจุกครับ คูณสอง ลูกปลอมครับ อืม น่าสนใจ น่าจะลูกปลอมอะน่าจะตัวละ เซต ซัดอีกกระป๋องหนึ่งเกลี้ยง ฮะ โง่มาก เอากดลูกจริงออก คราวนี้ผมเปิดเป็นมีดกับแว่นขยายครับ อืม ตอนนี้เลือดเหลือหนึ่ง โอกาสเท่ากัน ห้าสิบเท่ากัน เหมือนเดิมทุกอย่าง คราวนี้ต้อง อันนี้ละเออ คราวนี้เอาแว่นขยายมาเหมือนเดิมมาแหละ ลูกจริงครับ หวานครับ มาหน้าสุดท้าย ปัง แตก บอกแล้ว เธอชนะอีกแล้วนะครับ โอ้โห บอกแล้วว่าคิดไม่พลาด โอเคครับ เกมที่สามเป็นเกมสุดท้ายอ่ะ คราวนี้ได้แว่นขยายมาหนึ่ง มีดสอง ไม่ใช่แว่นขยายสาม งานนี้ก็จุกๆครับผม <laughs> ไซส์กูครับ คราวนี้หกนัด โอกาส โอกาสสูงที่มันจะรอดอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยกะเอาเองว่าจะยิงระบบก่อน แต่ถ้าโชคร้ายมึงได้ลูกจริงมาจบเลย อืม พังก่อน โอเค ลูกปลอม ยิงที่ระบบได้ หวาย โอเค มา เอาให้ชัวร์ดีกว่า ลูก ลูกปลอมเหมือนเดิม ยิงที่ระบบอ่ะ ปัง คราวนี้จะเซฟไว้บ้างละ นี่ไงกูบอกละ ยิงไม่พลาด ไม่พลาดครับ ฮะ โง่มาก อย่าลืมนะว่าแม่งสองลูกนั้นเป็นสองลูกจริง มึงปลดลูกจริงออก โง่มาก ตาย โอ้โห บอกแล้วชี้ไม่ขาดครับ คราวนี้มันบั๊กนิดหน่อยครับผม บั๊กกล้องมันบั๊กอะ กล้องมันบั๊ก โทษทีตะกี้กล้องบั๊กนิดหน่อย โอเค ครั้งนี้ครับผมไปเลือกที่ dealer เลย เพราะว่าปืน ฮะ โอเค คราวนี้นะ ได้กุญแจมือมา มีดอีกหนึ่ง ยาอีกกระป๋องหนึ่ง ใส่มีดอีกมีด คราวนี้โอกาสรอด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสตาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยิงที่ระบบก่อน เพื่อเอาให้แน่ใจนะ แต่ถ้าโชคร้ายคือยิงระบบแล้วมันพังนี่คือจบเลยนะ โอเค ลูกปลอม ยิงที่ระบบครับ โอเค มั่นใจน่าจะระบบอ่ะ เอไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห ตกกระจายหมดผีหรอก ไอ้เหี้ย แม่ง เปิดนัดแรกมาได้ลูกจริงเฉย งง โอ้โห วาย บอกไปแล้ว โอกาสรอด เจ็ดสิบห้า มา เติมเลือดก่อนเลยครับ เซ็ตโก มา ยิงที่ระบบก่อน เพราะยังไงซะยังก็รอด อืม โอเค คราวนี้ได้ยามาอีกหนึ่งกระป๋อง แว่นหนึ่ง ยาสอง ครบ ทุกอย่างครบครับ อืม ครั้งนี้ลูกจริงสาม โอกาสตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมาก เราก็เล็งที่ dealer ก่อนเลย ป้องกันไม่ให้ว่าเออมันเร็วเร็วก่อน แต่โอกาสรอดยังมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูง ลูกปลอมครับ อืม ยังไงก็ต้องชี้ไม่ขาดอ่ะ ยังไงก็ต้องชี้ขาดอ่ะ มา ป้องกันไว้ก่อนเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย ชี้ไม่ขาด ชิบหาย อือหือ ตายฟรีครับพี่น้อง บอกได้คำเดียวคือ ตุย ตู้ เออ เออ ตอนนี้เลือดเหลืออยู่ห้าแล้วครับ อืม มา ครั้งนี้ เอา dealer ก่อน นี่ไงบอกแล้ว กูบอกมึงแล้ว ลูกจริงนะเว้ย มา ยิงนี่ ยิงนี่ ไอ้เหี้ย กูบอกมึงแล้วลูกจริง ควาย โอ้โหย ควายมาก มา สองชุดสุดท้ายเป็นเบียร์กับยา บอกเลย เซตนี้ยังไงก็ตายครับ มา ศึกนี้จะเป็นศึกชี้ขาดละ คราวนี้โอกาสรอดโอกาสตายห้าสิบเท่ากันครับ ยังไงซะ ก็อย่าไปคาดหวังกับห้าสิบ มีชัยอย่าไปคาดหวังห้าสิบนะจ๊ะ เพราะห้าสิบนั้นจะยิงได้ตลอด บอกเลยกูเปิดสอง damage ก่อน เอาของกุญแจมือด้วย จะได้เปิดก่อนนะ มึงตาย ฮะมึงยังโชคดีไปไอ้น้อง มา ใช้อีกรอบหนึ่ง กูมีมีดสองอัน ฮะ ลูกจริงแน่ๆรอบเนี้ย ปัง บอกแล้ว ลูกจริง ใส่กูครับ อือหือ จุกจุกเหลือหนึ่ง มา ตาคุณมั่ง ยิงดิ ตุ้ม กูบอกแล้วลูกจริง ฮะ ชนะ เอาตังไป วู้ฮู้ชนะแล้วโว้ยวู้ฮู้ <laughs> ชนะแล้วครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ